ลูก
ทำอะไรดีอะ
อวยพรภาษาจีน อ่ะได้
我爱你
ให้
หนึ่งสอง สามสี่อย่าลืมนะว่าต้องประคองลูกไนกี้อยากให้น้องทำอะไร
หนูโดดตดยากไป ถ้าลูกอวยพรอ่ะขออวยพร Happy New Year ครับผม เป็นภาษาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทย
Happy New Year จีน
เจียอยู่อีกยังเรียกภาษา
เอ้ย เลิศ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
โอเค อย่าลืมต้องประคองลูกบอลในถาดให้ดี มาเลยค่ะ เก้าก็ได้เก้าลูก
เก้าเลยเหรอ ไม่ง่ายนะเก้าอ่ะ
เออ พอแน่นอนแหละ ประคองให้ได้แล้วกัน อย่าให้ลูกบอลหล่น อ่ะ
เก้าเหรอ
เก้าใส่เอวไปเลยไป เอาเออเก้าเลยนะ ใส่เอวเก้ารอบเลยอย่างเงี้ย มาเลยใส่เอวเลย
ปั่นจิ้งหรีดเก้าที
โอ้ ต้องถือ
ถือด้วย
ถือด้วย เอออ่ะ
อ่ะให้ห้าทีก็พอครับ
ไม่รู้แหละเอาให้ได้อ่ะห้าทีห้าที ไม่รู้แหละ เอาหนึ่ง
ต่อเยอะ อย่าลนนะ
สาม
หนึ่ง อ่ะสามแล้วเหรอ โอ้โห โกงมากเลย
เอาแล้วจริงเหรอ โอเคไม่รู้อ่ะไม่รู้ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ อีกสี่รอบครับพี่
รอบนี่รอบรอบเอวหรือว่ารอบเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิเนี่ยฮะ
อ่ะอีกอ่ะ
หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งมาแล้วเดี๋ยวร้องให้
ถ้าอะไรเงี้ย
อะไร
ถ้าจินอ่ะเขาอะไรอ่ะ
อ่ะถ้าหมูเด้งอ่ะ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ไอ้ตุ๊ตุ๊อะไรอ่ะ
เอายากอีกแล้ว
ทำอย่างนี้อ่ะทำตามผม
เราต้องนับใช่ไหม โอเค ไมกี้นับไหมครับ
ได้ผม
โอเค
พร้อมกันสอง
หนึ่งสอง สามสี่
สี่
ห้าหก
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบไมกี้ ห้าลูกครับ เอาอะไรดี ยากนิดนึงแล้วกันเนาะ
อ่า เชิดสิงโตให้ฟังหน่อยครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้มแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตุ้มแช่
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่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 
นี่ด้วยตุ้มแช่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 กระโดดแช่ตุ้ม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 แช่
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เออตุ้งแช่ได้ไหมได้เออ รักความรักรักอะไรก็ได้อะความรักรักอะไรก็ได้อะท่อนไง
ตีตุ่มหันนะผม
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you เอาไปเลยทั้งใจ นี่เอาวางดีๆนะ วางดีๆนะ โห โอเคนะเฮ้ย เฮ้ย ช้าๆใช่ไหม
เมื่อกี้ได้ไปหก
เอออันนี้เริ่มแล้ว ใครได้ลูกสาวและโชคดีเป็นสง่าราศี
ใครได้ลูกสาวโชคดีเป็นสง่าราศี ยี่สุมังกรทอง
เฮ้อ
อะไรอ่ะ
ไป แฟนคลับได้ไปหนึ่งแต้ม
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
เออเหนื่อยร้องเพลงแล้วเนี่ยไอ้เหรอ